ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีจ้า
ครับ สวัสดียามเช้าพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่าวโชคก็จะมาดูแลต้นบะเขือนะครับ แล้วก็ต้นบร็อคโคลีนะครับ
ถอนหญ้าจ้า
ถอนหญ้าครับ ตอนนี้ก็สาวเขียวก็ดูแลต้นบร็อคโคลีอยู่นะครับ ก็ปลูกไว้ช้าหน่อยนึงครับ แต่ว่าก็บ่าวโชคคิดว่าน่าจะได้ผลอยู่ครับ น่าจะได้กินอยู่ คิดว่า ครับ มื้อนี้ก็จะมาเอาหญ้านะครับ เอาหญ้าแล้วก็ใส่ปุ๋ยขี้งัวครับผม ใส่ปุ๋ยขี้งัวให้เพิ่นจักหน่อยครับ ครับ ก็สำหรับต้นมะเขือตอนนี้ก็ติดหน่วยแล้วครับ ติดหน่วย ติดดอก ติดดอกออกผลดีครับ มื้อนี้ก็จะมาตัดแต่งคือกันนะครับ ก็จะมาตัดแต่ง ตัดแต่งต้นมะเขือ แล้วก็เอาหญ้าบร็อคโคลีครับ ดูแล อันนี้ครับพี่น้อง หน่วยก็เป็นหน่วยแล้วครับ ติดหน่วย ติดหน่วยแล้ว ติดหน่วยเป็นดอกเป็นผล อันนี้ครับพี่น้อง ก็ได้เก็บกินอยู่เรื่อยๆนะครับพี่น้อง ก็บ่ทันได้หลายพอเอาไปเก็บขายนะครับ เพราะว่าเป็นเพิ่งติดหน่วยช่วงแรกนะครับ ช่วงแรกอาจจะหน่อยหน่อยนึงครับ แต่ว่าถ้ามีรุ่นเดียวกันหลายๆ ก็จะเริ่ม หน่วยก็จะเริ่มหลายนะครับ อันนี้ครับ ก็เพลี้ยมาแล้วพี่น้องนี่ครับ ก็ดูแลกันไปครับ แก้ปัญหากันไป แถวนี้ก็จะมีมดหลายนะครับ ก็เลยมีเพลี้ยนะครับ บ่อนใดที่มีมด อันนี้ครับ ก็เริ่มมีปัญหาแล้วนะครับ แต่ว่าก็ค่อยๆแก้กัน อันนี้ครับ ค่อยๆเบิ่งแบบนี้แหละครับพี่น้อง เฮาปลูกแบบจังซี่ เฮาก็ต้องฉีดยาดูๆครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่แบบสารเคมีนะครับ อาจจะบ่ได้ผล 100% นะครับ ก็แบ่งกันกินแล้วครับพี่น้อง ว่ายังไง เพลี้ยกินแหน่ เฮากินแหน่ ประมาณนั้นล่ะ หม่องนี้ก็มีหน่วยหลายอยู่ ก็แต่ละต้นต้องมีหน่วยนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มีหน่วยทุกต้นนะครับ นี่ครับ หน่วยมะเขือ ก็น่าจะได้ผลดีอยู่ดอกครับ ส่ำนี้ก็พอใจแล้วครับพี่น้อง ได้ประมาณนี้ นี่ครับ แถวนี้มดหลายครับ มดหลายก็เฮ็ดให้มีเพลี้ยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็บ่รุนแรง ดอกออกผลเบิดแล้ว ก็บ่าวโชคปลูกถี่หน่อยหนึ่งครับ ก็ตามจริงระยะนี่น่าจะปลูกสักประมาณ 1 เมตรน่าจะพอดีนะครับ อันนี้บ่าวโชคปลูกประมาณ 60 เซน 50 60 นะครับ บ่าวโชคก็เลยต้องมาตัดแต่งข้างล่างนะครับ ให้โล่งนะครับ บ่ซั้นก็เพิ่นจะแน่นเกินนะครับ มะเขือจะแน่นเกิน อันนี้ครับ กำลังงามพี่น้อง กำลังงามเลยครับ ก็กำลังออกหน่วยหลายครับนี่ แต่ละต้น แต่ละต้นก็ต้องมีหน่วยนะครับ ออกดอกออกผล ก็ถือว่าใช้ได้นะครับพี่น้อง ครับ นี่ครับ แหนงน้อยๆ ทางใต้ตัดออกโลดครับพี่น้อง นี่ครับ มดหลายๆ ครับพี่น้อง ถ้ามีมดนี่เพลี้ยก็จะมานะครับ ตัดแต่งให้โล่งๆ จังหน่อยครับ เพราะว่าปลูกถี่พี่น้อง ปลูกถี่ต้องขยันตัดแต่ง ขยันให้ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยคอก หรือว่าผู้ใดจะให้ปุ๋ยสูตรเสมอบ้างก็ได้นะครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับ ว่าแต่บ่ฉีดยาฆ่าแมลงครับ ประมาณนี้ครับ <coughs> เดี๋ยวเฮ็ดให้โล่งๆ ไว้ครับ ปลูกถี่ครับผม ครับ สาวเขียวก็เอาหญ้าครับ แผนกเอาหญ้า ก็เดี๋ยวเพิ่นก็จะเอาปุ๋ยมาใส่ครับ ก็มีใบเก่าๆ ก็เด็ดออกนะครับ ใบใดใบเหลืองๆ ใบไต้นะครับ เด็ดออก เด็ดออกได้ครับ อันนี้ครับ เด็ดออกเลย แล้วก็เด็ดให้โล่งที่สุดแหละครับพี่น้อง เนื่องจากว่าเราปลูกถี่ ครับ การดูแลก็ประมาณนี้แหละครับ เพลี้ยก็มีบ้างนิดหน่อยก็ถือว่าปกตินะครับ เพราะว่าเราบ่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงที่เป็นสารเคมีนะครับ อาจจะบ่ได้ 100% นะครับ สำหรับเพลี้ย อีกอย่างหนึ่งก็มดก็หลายนะครับ ครับ ก็ทำความสะอาดออกก็ดูดีครับผม ครับ ให้โล่งๆ จักหน่อยครับพี่น้องเอ้ย ครับ ประมาณนี้ครับผม ครับ สาวเขียวเพิ่นก็พูนดินขึ้นนะครับพี่น้อง พูนดินเข้าเหง้าครับ แล้วก็จะใส่ปุ๋ยหม่องร่องกลางนี่ครับ ใส่ปุ๋ยคอกโรยหม่องตรงกลางนี่เลยครับเนี่ย ตัวนี้ก็พูนดินขึ้น ครับ ก็ใส่ตามร่องนี่แหละครับ ครับ มื้อนี้ก็มาดูแลผักพี่น้องเลย ดูแลผักสักนิดนึง มะเขือก็แต่งแล้วก็ดูดีครับผม ก็โล่งกว่าเก่า ครับ ครับ ย้ายมาฝั่งนี้ครับผม ทางพุ้นแล้วแล้ว
อุ้มนิ่มไปเบิดนี่อย่างนี้ปลูกยังแห้งจ้อง
เออคือกันหลักแต่ทั่วเจ้ากันยังงามเลย
ข่อยบ่ค่อยสนใจทั่วซื่อๆ ข่อยทั่วนั่น
นี่มดมันหลายเลย มากำจัดมดอยู่บ่แล้ว มดหลายเพี้ยมันเกิน
นี่ เอามาเลี้ยงอยู่ก็เป็นจังซี่แหละ
ตัดข้างล่างให้มันออกดีๆก่อน ให้มันโล่ง สิได้ฉีดยาง่ายๆ มดเนี่ย
ที่ว่าทำนี่
ฮะ อะไรก่อน
ที่ว่า
ที่เหรอ
เพราะว่าที่เลย
บ่ผมก็ตั้งใจว่าที่ได้แรกก่อนละ
แม่นเห็นจะปลูกเรื่อยๆกับที่
คือมันเบี้ยมันหลาย
มันเอาเบี้ยมาหลายความหมายมันเสียดายเบี้ยมันสั่งกับบ่เบิ่งไว้หรอกพี่โชค
ว้าเฮาก็บ่รู้เนาะ เม็ดหนึ่งพอดี
โอ้เม็ดนี่
แต่ว่าของป้าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็ปลูกซ้ำผมไว้ละ
อันนี้ละพอดี
ปลูกซ้ำผมไว้ละแต่ว่าเพิ่นแต่งทางล่างลง เพิ่นแต่งทางล่างลงให้ต้นมันขึ้นไปจังซี่
แม่น
80 ไปเลยพี่โชค
นะ ฮะ
เล็ดใบ
จัก80 เนี่ย
ทั้งไตออกมา
อะไรก็
80เส้นนะ
เออ80หรือ100พอดี แต่พอได้เก็บอยู่ เก็บได้ก็ได้แล้วล่ะครับพี่น้อง
ไม่ได้เป็นร้อยเลยย่ายไม่ขายเบิ้งเยอะนี่ หาถุงมันได้พันนี้แล้วเนี่ยถุงนี้20 บาทเนี่ย
ครับ เก็บออกพี่น้อง กำลังเป็นหน่วยงามพี่น้องมองนะ ลูกกำลังดก นี่ครับพี่น้อง กำลังเป็นหน่วยครับ ไปเก็บเรื่อยๆครับผม ครับ ส่วนแปลงนี้ก็บ่ทันได้ปลูกนะครับ ก็เดี๋ยวจะหาผักมาปลูกนะครับ ตัวนี้ก็ผักบุ้งพี่น้อง ก็กำลังเกิด ตัวนี้ก็หอมครับ หอมดอกก็เริ่มติดแล้วครับผม ครับ ส่วนทางนี้ก็บร็อคโคลี่พี่น้อง ก็ให้ปุ๋ยเรียบร้อยครับ ใส่ปุ๋ยเรียบร้อย พรวนดิน ก็เดี๋ยวให้น้ำพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆ น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับผม ดูแลผักครับมื้อนี้ สวยแล้วครับ 3 โมงแล้วก็เริ่มฮ้อนแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ เมืองไทยเฮาฮ้อนแล้วนะครับ บ่มีอากาศหนาวแล้วครับ